สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับ adpok ได้พามาจัดสเปคคอมกันนะครับ บอกเลยว่าสเปคคอมวันนี้จัดหนักมากๆเลยนะครับ ทั้งด้านความสวยงาม การใช้งานและการระบายความร้อนนะครับ บอกเลยว่าเครื่องนี้ครอบคลุมจริง ๆนะครับ เอาล่ะเดี๋ยวผมจะพามาดูสเปคคอมวันนี้นะครับว่าใช้ CPU อะไรบ้างเมนบอร์ดอะไรบ้างแล้วก็จะมาอธิบายในส่วนของแต่ละจุดนะครับผมว่ามันดียังไงมันสำคัญยังไงมันแตกต่างกันยังไงนะครับก่อนที่เราจะไปดูกันนะครับก็ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้adpok ด้วยนะครับเอาล่ะในส่วนของ CPU นะครับก็เป็นตัว Intel Core i9 นะครับอ้าว Intel Core i9 เหมาะกับใครนะครับเอ๊ะ i5 i7 ก็เพียงพอแล้วหรือเปล่า ทำไมต้องเป็น Intel Core i9 เดี๋ยวผมจะมาแนะนำให้ฟังกัน จริงๆแล้ว Intel Core i9 เหมาะกับทุกงานเลยนะผมเหมาะกับทุกงานเหมาะกับทุกเกม ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับงบประมาณของผู้ใช้ด้วยนะครับ ถ้างบมีไม่ถึง Intel Core i9 จริงๆ ถ้าเล่นเกมนะครับขั้นต่ำเนี่ย i3 ก็เพียงพอแล้วนะครับ i3 นี่มี4 Core 8 thread เนี่ยถ้าไม่เชื่อนะครับ ลองไปดูคลิปที่ผมรีวิวไว้นะครับ เกมหลายๆเกมที่ผมรีวิวนะ i3 4 Core 8 thread เนี่ยมันก็เล่นได้แล้วนะครับ แถม CPU เนี่ยมันไม่ทำงานถึง 100%เลยนะครับ แต่มันอาจจะมีบางช่วงนะผมเวลาโหลดฉากใหม่ๆ มันอาจจะขึ้นเป็น 100%นะครับ แต่ก็แป๊บเดียวนะ แต่ถ้าใครมีงบหน่อยนะครับ ก็ขยับไปเป็นตัว i5 เลยก็ได้ที่มันมี 6 Core 12 thread นะครับ พอเป็น Core i5 ปุ๊บเวลาโหลดฉากหรือว่าโหลดเกมหนักๆนะครับ CPU เนี่ยมันแทบจะไม่ดีดไป 100%เลยนะครับทำให้เราโหลดเกมไวโหลดฉากไวอีกด้วยนะครับ แล้วก็ frame rate เนี่ยจะขึ้นมามากกว่าตัว Intel Core i3 มาในระดับหนึ่งเลยนะครับ จริงๆ เล่นเกมยืนพื้นที่ i5 ก็แทบจะเหลือเฟือแล้วนะครับ แต่ถ้าใครมีงบหน่อยไปเล่นตัว i5 รหัส K ก็ได้นะครับ i5 12600K ตัวนี้มันก็จะมีเทคโนโลยีใหม่ๆนะครับผมก็คือ AI มาช่วยในการจัดสรรงานนะที่สำคัญนะครับผมมันก็จะทำให้ประสิทธิภาพ frame rate เนี่ยมันดีมากยิ่งขึ้นนะครับผมแล้วก็ core และ thread เนี่ยเยอะกว่าตัว i5 รุ่นธรรมดาอีกด้วยนะครับแต่ถ้าใครมีงบสูงขึ้นมาหน่อยก็เป็นตัว i7 ก็ได้นะครับผมจริงๆตัว Intel Core i7 เนี่ยมันก็แทบจะครอบคลุมแล้วนะครับในส่วนตัว Intel Core i7 นะครับมี 12 Core 20 thread เลย ก็สามารถทำงานได้แทบทุกงานเล่นเกมได้แทบทุกเกมแล้วนะครับตัดต่อ stream ได้หมดเลยนะครับเอาล่ะทีนี้เรากลับมาที่ตัว Intel Core i9 กันบ้างมันจะแตกต่างยังไงกับไอตัว i3 i5 i7 เดี๋ยวเราจะมาดูการใช้งานที่มันคุ้มค่ากันบ้างนะครับกับตัว Intel Core i9 12900K ที่มี 16 Core 24 thread เดี๋ยวเรามาพูดในเรื่องของการเล่นเกมเลย การเล่นเกมมันดียังไงก็คือไอตัว Intel Core i9 Core และ thread เยอะใช่ไหมครับผมแล้วก็เป็นตัว Core i9 แล้ว Clock Speed ก็ต้องเยอะตามด้วย พอเราเอามาเล่นเกมนะครับ ถ้าเทียบอย่างถ้าเห็นภาพเลยอะ i5 กับ i9 ไปเลยนะครับ frame rate ตัว Intel Core i9 มันจะเยอะกว่านะครับผมเพราะว่า Clock Speed ต่อ core มันสูงมาก ๆ เลย แถมอีกอย่างเป็นตัวรหัส K ด้วยเราสามารถ overclock clock speed ให้มันสูงมากกว่า 5.0 แล้วทีเนี้ยมันจะทำให้ frame rate สูงมากยิ่งขึ้น แล้วก็ frame rate นิ่งมากยิ่งขึ้นนะครับ อันนี้ในส่วนของการเล่นเกมในส่วนของ core และ thread บอกเลยว่า core และ thread เป็นเพียงพออยู่แล้วนะครับผมไม่ว่าเราจะเล่นเกมไปด้วยอัดหน้าจอไปด้วยหรือว่าเราจะยิง stream ไปด้วย ก็ได้เช่นกันนะครับ หรือว่าเราจะเปิดโปรแกรม background ด้านหลังไว้เยอะๆก็ได้นะครับ อย่างเช่นเราเปิดเกมไปด้วยนะครับ เราเปิด Discord เราเปิด OBS เราเปิด Google Chrome 20 แท็บ เราเปิดโปรแกรมตัดต่อทิ้งไว้อะไรเงี้ยนะครับ ตัว Intel Core i9 ก็ทำได้อย่างสบายๆเลย เพราะว่า Core และ Thread มันเยี่ยมมากเลยนะผม อารมณ์เหมือนแบบมีคนช่วยทำงาน มีคนช่วยดูแลหลายๆคนหลายๆงานนั่นแหละครับประมาณนี้ ทีนี้มันก็จะมี combo ในส่วนของ AI มาช่วยประมวลผลนะครับ ก็คือมี P core E core ก็คือ core หลัก core รองนะผม core หลักก็คือจะเอางานที่มันสำคัญสำคัญงานที่เราเรียกใช้อยู่นะมาประมวลผลนะครับผมใช้ clock speed สูงที่สุดนะครับผมเวลาเราทำงานหรือว่าเราเล่นเกมมันจะทำให้ประสิทธิภาพการเล่นเกมประสิทธิภาพการทำงานดีมากที่สุดนะครับในส่วนของโปรแกรมที่มันไม่ได้โหลดโปรแกรมที่อยู่เบื้องหลังนะครับก็จะใช้ในส่วนของ e-core core รองในการประมวลผลนะครับผมมันก็เลยจะไม่แย่ง core หลักนะครับผมทำให้ประสิทธิภาพการทำงานหลักของเราเนี่ยมันดีมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับต่อมาในเรื่องของการตัดต่อนะผมถ้าเป็น Intel Core i9 มันก็จะ render วิดีโอได้ไวมากยิ่งขึ้นจากปกตินะครับผมสมมติเราใช้ i3 render วิดีโอ 20 นาทีเสร็จ แต่ถ้าเป็น i9 อาจจะ 10 นาทีก็เสร็จแล้วประมาณนี้นะครับ แล้วตัวนี้นะครับไม่มีรหัส F ลงท้ายก็จะมี iGPU นั่นก็คือ Intel Quick Sync นะครับ ก็จะช่วยในเรื่องของการยิง stream อีกด้วยนะครับผมก็ทำให้การ live stream ของเราเนี่ยมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะผมโดยที่เวลาเรา stream เนี่ยเราไม่ต้องไปแย่งในส่วนของ Core และ Thread CPU ในการประมวลผล stream เลย เราไม่ต้องไปแย่งในส่วนของการ์ดจอในการยิง stream เลยนะครับผมปล่อยให้ iGPU เนี่ยยิง stream ออกไปนะครับผมทำให้การเล่นเกมของเราหรือว่าการ stream ของเรามันดีมากยิ่งขึ้นนะครับโอ้โหทำไมมันคุ้มขนาดนี้ใช่ไหมครับต่อมาในเรื่องของการทำงานหลาย ๆ อย่างพร้อมกันนะครับยิ่ง Core และ Thread เยอะนะครับผมการทำงานหลาย ๆ อย่างก็ยิ่งได้เปรียบนะครับก็อย่างที่บอกไประหว่างเราเล่นเกมแล้วก็เปิดโปรแกรมอื่นไปด้วยนะครับแล้วก็เราก็สามารถสลับโปรแกรมไปมาได้อย่างรวดเร็วเลย เพราะว่า cache ของตัว Intel Core i9 ค่อนข้างเยอะเลยนะผม cache เนี่ยมันจะอยู่ใกล้ๆกับตัว CPU นะครับผมก็คือมันจะคอยจดจำงานที่เราแบบใช้งานบ่อยๆเวลาเราเรียกใช้โปรแกรมนั้นๆอ่ะมันจะไวมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะผมอารมณ์เหมือนแรมนั่นแหละแต่ cache เนี่ยมันอยู่ใกล้ CPU มากกว่า ต่อมาเรามาพูดในเรื่องของการเปิด bot นะครับเราสามารถเปิด bot นะครับผมได้มากกว่า 10 จอ 20 จอได้เลยนะครับผมแต่ทั้งนี้เราก็ต้องดูแรมของเราด้วยนะผมว่าแรมพอหรือเปล่า ถึงแม้ว่า CPU Core และ Thread เราจะเยอะนะครับแต่ถ้าแรมเรา8กิก16กิกอะไรเงี้ยมันก็จะตันที่แรมก่อน ทั้งๆที่ CPU มันไปได้มากกว่านี้แต่มันมาตันที่แรมนะครับ แต่เครื่องนี้ไม่ต้องห่วงเลยนะครับ เราจับแรม 32 กิก DDR5 ด้วยนะผมก็คือ DDR5 DDR ใหม่ล่าสุดเลยนะครับ แล้วก็ bus speed เนี่ย 5,200 เลยนะครับ โอ้โห โคตรเยอะนะครับ มันดียังไงแรมเยอะ เราจะมาพูดในสองส่วนนะครับ ก็คือความจุแรมแล้วก็ bus speed นะครับ ก็คือแรมยิ่งเยอะนะครับ เราก็ยิ่งเปิดหลาย ๆ อย่างได้ราบรื่นมากยิ่งขึ้นนะครับ ไม่ค่อย lag ไม่ค่อยกระตุกนั่นเองนะครับ เพื่อนๆเคยไหมครับ ใช้คอมพิวเตอร์แรม4กิกกับ8กิกคือแบบพอเราเปิดหลาย ๆ อย่างพร้อมๆกันปุ๊บมันเริ่ม lag มันเริ่มกระตุก มันเริ่มช้านั่นแหละครับ ก็คือแรมไม่พอแต่ถ้าแรมเราเยอะเวลาเราเปิดหลายๆอย่างมันก็จะลื่น flow เลยนะครับ อันนี้ก็เป็นข้อดีนะครับ แล้วก็เปิด bot ได้เยอะด้วย แล้วก็สามารถเล่นเกมไปด้วย เปิดโปรแกรมต่างๆไปด้วยไม่ว่าจะเปิด Discord OBS นะครับ โปรแกรม Viper Engine อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็คือเปิดทิ้งไว้เยอะๆได้เลยนะครับ โดยที่เครื่องไม่กระตุกไม่ lag ไม่ค้างเลยนะครับ เพราะว่าแรมค่อนข้างเยอะ แล้วก็ในส่วนของ bus แรมนะครับสูงถึง 5,200 เลยนะครับ ก็ช่วยการส่งข้อมูลน่ะได้ดีได้เร็วมากยิ่งขึ้นนะครับผมก็ช่วยให้การเล่นเกมมันลื่นไหลนะครับ แล้วก็ frame rate ค่อนข้างนิ่งค่อนข้างเสถียรเลยนะครับ เพราะว่าส่งข้อมูลให้ CPU ประมวลผลได้อย่างรวดเร็วเลยนะครับ แล้วก็ในเรื่องของการตัดต่อก็ช่วยในเรื่องของการ render วิดีโอได้ไวมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็การทำงานโดยรวมก็ไวมากยิ่งขึ้นนะครับ เพราะว่าส่งข้อมูลให้ CPU ได้รวดเร็วมากๆเลยนะครับอ่ะต่อมาครับเราก็มา combo กับตัวนี้เลยครับ SSD M.2 1,000 กิกเลยนะครับ ตัวนี้นี่ครับ นี่ ตัวนี้เป็น SSD Gen 4 เลยนะครับ ก็คือ 1,000 กิกด้วยนะครับ การอ่านการเขียนนะครับผมประมาณ 5,150 นะครับ โอ้โห โคตรเร็วโคตรแรงเลยนะครับ อย่างเช่นเราโยนไฟล์ขนาด 100 กิกอะคือแป๊บเดียวครับ ไม่ถึง 1 นาทีคือเสร็จแล้วอ่ะ คือไวมากๆเลยนะครับ ถ่ายโอนข้อมูลไวนะครับ เปิดเกมไว เปิดโปรแกรมหนักๆไว เปิดไฟล์ที่มีขนาด ความจุเยอะๆ ไวมากๆเลยนะครับ ก็ช่วยให้การทำงานการเล่นเกมของเราเนี่ยมันลื่นไหลแล้วก็ประหยัดเวลาของเราได้เยอะเลยนะครับ แล้วก็นี่ครับเป็น Gen 4 ด้วยเป็น Gen ใหม่ล่าสุดด้วยการอ่านการเขียนเนี่ยหายห่วงครับรวดเร็วมากๆเลย ต่อมานะครับเราจะมาพูดในส่วนของเมนบอร์ดกันนะครับเมนบอร์ดนะครับก็เป็นตัว Z690 นะครับตัวนี้ก็จะเป็นตัวท็อปเลยเอามาใส่กับตัว Intel Core i9 ครับผมเพราะว่า Intel Core i9 มันแรงแล้ว พอมันแรงมันก็กินไฟใช่ไหมครับ ถ้าเราเอาไปใช้กับบอร์ดพวก B660 ที่มันเป็นตัวธรรมดาไม่ใช่เป็นตัว gaming เนี่ยบางที CPU โหลดหนักๆปุ๊บแล้วภาคจ่ายไฟเมนบอร์ดมันจ่ายไม่ไหว มันจะ save ตัวเองลงมา มันจะลดการจ่ายไฟให้ CPU นะครับทำให้ CPU เนี่ยมันทำงานได้ไม่เต็มประสิทธิภาพนะครับผมก็คือความเร็วมันจะ drop ลงเพราะว่าเมนบอร์ดมันลดการจ่ายไฟแต่ถ้าเป็นตระกูล Z หรือว่าเป็นตระกูล gaming อะไรพวกเนี้ยภาคจ่ายไฟมันจะออกแบบมาเป็นพิเศษนะครับมันจะจ่ายไฟให้ CPU ได้ค่อนข้างคงที่ แล้วก็มันจะไม่ลดการจ่ายไฟ เพราะว่าภาคจ่ายไฟออกแบบมาดีและระบายความร้อนดีนะครับทำให้เวลา CPU มันโหลดหนักๆโหลด 100%เนี่ยการจ่ายไฟก็คือต่อเนื่องเลยนะครับทำให้เราใช้งานได้อย่างลื่นไหล แล้วก็ทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพเลยนะครับกับตัว Z690 ตัวนี้นะครับก็คือเป็นเมนบอร์ดตัวรุ่นประหยัดนะครับผมจะไม่ได้แบบเป็น gaming จ๋าแต่มันก็ใช้เป็นชิปเซ็ต Z690 นะครับตัวนี้ก็ใส่แรมได้ 4 แถวนะครับมี PCIe 5.0 แล้วนะครับรองรับการ์ดจอที่เป็น PCIe 5.0 ในอนาคตอีกด้วยนะครับแล้วก็มีสล็อต M.2 นะครับผมก็คือระบายความร้อนได้ด้วยนะครับแล้วก็สามารถใส่ M.2 ได้ถึง 3 สล็อตเลย แล้วก็พอร์ตการเชื่อมต่อต่างๆเนี่ยเป็น USB 3.0 แล้วนะครับผมในเรื่องของเสียงครับผมเสียงก็สมจริงมากยิ่งขึ้น แล้วก็รองรับไฟ RGB รุ่นใหม่ด้วยนะครับอันนี้ก็คือเป็นเมนบอร์ดเผื่ออัปเกรดในอนาคตเลยนะครับใช้กันได้อีกยาว ตัวนี้ก็รองรับแรม DDR5 ด้วยนะครับ ต้องเลือกดูดีๆนะครับ ถ้าเราซื้อแรม DDR5 เราต้องเลือกซื้อเมนบอร์ด DDR5 ถ้าเราไปซื้อ DDR4 ใส่ไม่ได้นะครับผมต้องดูดีๆด้วยนะครับนี่อ่ะต่อมาครับผมในส่วนของ gaming ก็อยากรู้แล้วนะครับ พูดไปกันเยอะเลยนะครับ ก็คือในส่วนของการ์ดจอนะผมก็คือการ์ดจอตัวนี้เป็น RTX 3060 12 กิกนะครับผมทำไมถึงได้ใช้เป็นการ์ดจอ 3060 นะครับ บางคนบอกเอ้ย งบขนาดนี้มันต้องได้ 3070 แล้วใช่ไหมอะอะไรประมาณนี้ใช่ไหมครับแต่ก็บอกไว้ก่อนอันนี้ก็คือความชอบของแต่ละคนจะไม่เหมือนกันนะครับอย่างตัวนี้อย่างของลูกค้าคนนี้อาจจะเอาไปเน้นแบบการทำงานมากกว่าการเล่นเกมก็เลยจัดเป็น 3060 จริงๆแล้วถ้าลดจาก i9 ตัดชุดน้ำออกนะครับตัด power supply เป็นตัวธรรมดานะครับบอกเลยว่าได้ 3070 3080 ก็มีลุ้นเหมือนกันนะครับผมเพราะว่า พวกชุดน้ำพวกระบบระบายความร้อนนะครับผมพวก power supply พวก CPU ก็ โอ้โหหลายหมื่นอยู่นะครับผมหลายหมื่นอยู่นะครับก็จริงๆถ้าลดเหลือแค่ i5 ก็อาจจะได้เป็น 3070 3080 เลยท่านี้มันก็ขึ้นอยู่กับความต้องการของแต่ละคนนะครับผมแต่ละคนความต้องการความชอบการใช้งานมันไม่เหมือนกันนะครับอย่าเอาความชอบของตัวเองมาตัดสินคนอื่นนะครับอ่ะต่อมาครับผมกับ 3060 นะครับตัวนี้ก็จะเป็นตัวค่อนข้างท็อปเลยนะครับผมเป็น ROG Strix Gaming นะครับตัวนี้ก็คือมีจุดเด่นมากๆเลยนะครับมันสามารถต่อหน้าจอได้สูงสุดถึง 5 หน้าจอเลยนะผมเพราะว่าปกติเนี่ยมันจะต่อได้ 4 หน้าจอใช่ไหมครับแต่ตัวนี้ครับสามารถต่อหน้าจอได้ถึง 5 หน้าจอนะครับพอร์ต HDMI 2 พอร์ตพอร์ต Display Port 3 พอร์ตนะครับผมแล้วก็ออกแบบภาพจ่ายไฟต่างๆมาทำได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับผมการระบายความร้อนต่างๆออกแบบมาได้อย่างดีเลยแล้วก็ในส่วนของ cooling ต่างๆออกแบบมาได้ดีมากๆเลยนะครับ นี่แล้วก็มีฟีเจอร์อย่าง Ray Tracing นะครับผมก็คือเราเล่นเกมเราปรับ Ray Tracing แสงแรงก็จะสมจริงมากยิ่งขึ้น หรือว่าเราจะ Boost FPS FP หรือว่าเราจะ Boost FPS นะครับก็คือเปิด DLSS ก็จะ boost ขึ้นมาด้วยนะครับผมนี่ก็ช่วยให้ frame rate สูงมากยิ่งขึ้น แล้วก็การออกแบบไฟ RGB สวยงามมากอีกด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าเราเอามาต่อหลายๆหน้าจอเครื่องนี้นะครับ โดยรวมแล้วจะต่อได้ผมนับก่อนนะ หลังการ์ดจอคือ 5 6 7อ่ะ สามารถต่อหน้าจอได้ประมาณ 7 จอเลยทีเดียวนะครับ เพราะว่าต่อด้านหลังเมนบอร์ดได้อีก 2 พอร์ตนะครับผมนั่นก็คือพอร์ต HDMI กับพอร์ต Display Port นะครับ แล้วก็บอร์ดตัวนี้รองรับ bus แรมได้สูงสุดถึง 6,000 เลยนะครับ เยอะจัด เยอะจัด ในส่วนของการ์ดจอ 3060 ตัวนี้นะครับ บอกเลยว่าขายดีมากครับช่วงนี้แล้วก็ช่วงนี้การ์ดจอลงแล้วนะครับ 3060 เล่นเกมปรับสุดได้แทบทุกเกม frame rate นี่คือหลักร้อยนะครับ คือคุ้มมากเลยช่วงนี้การ์ดจอ 3060 ขายดีมากๆนะครับ เอาละต่อมาเรามาดูใน อ้าวผมจะปลั๊กไฟแล้ว ต่อมาเรามาดูในส่วนของชุดระบายความร้อนด้วยน้ำครับ ชุดระบายความร้อนด้วยน้ำตัวนี้คือ Arctic นะครับ ตัวนี้ประกันจุกๆเลย 6 ปีนะครับ ระบายความร้อนดีมาก วัสดุดีมากนะครับ เดี๋ยวผมจะมา test ให้ดูด้วยนะครับ ตัวนี้เลยสวยงามมากๆ การออกแบบมาได้ อย่างแจ่ม เพราะว่ามันจะมีใบพัดอยู่ตรงตัวบล็อกน้ำด้วยนะครับ ช่วยให้การระบายความร้อนมันดีมากยิ่งขึ้นนะครับผม มันจะมีพัดลมเล็กๆนะครับ อ่ะ ต่อมานะครับในส่วนของ power supply นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น power supply แบบพรีเมียมอย่างดีเลยนะครับ ROG Strix 850 วัตต์นะครับ ตัวนี้ประกันจุกๆอีกแล้วครับ 10 ปีนะครับ ก็คือมีมาตรฐาน 80 Plus Gold ด้วยก็ช่วยในเรื่องของการประหยัดไฟมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็ในส่วนของสายต่างๆ คือสายค่อนข้างยาวเลยนะครับ รองรับการเอาไปประกอบกับเคสที่มันมีขนาดใหญ่นะผม เพราะว่าบางทีเรา ซื้อสะพายมาสายสั้นก็มีนะครับแล้วเอาไปใส่เคสใหญ่มันก็ใส่ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับผมตัวนี้ก็เป็นสายยาวๆให้เลยนะครับแล้วก็การออกแบบวัสดุต่างๆทำออกมาได้ดีระบายความร้อนดีรองรับเครื่องที่โหลดหนักๆแล้วก็มันจะระบายความร้อนดีมากนะครับในเรื่องของ heatsink ในการระบายความร้อนภาคจ่ายไฟนะครับแล้วก็ในส่วนของพัดลมออกแบบมาได้อย่างดีเลยแล้วก็ในส่วนของพรีเมียมต่างๆนะผมการออกแบบวัสดุต่างๆทำออกมาได้ดีหายห่วงในเรื่องของการเปิดใช้งานตลอด 24 ชั่วโมงอย่างแน่นอนนะครับแล้วก็มีโหมดเงียบด้วยนะผมจะมีปุ่มข้างหลังนะครับกรณีที่มันโหลดหนักๆแล้วก็กดปุ่มเงียบได้เลยนะครับ โอเคครับแล้วก็ในส่วนของเคสนะครับจริงๆลูกค้าก็สามารถเลือกได้นะครับอันนี้ก็จะเป็นเคสของ Thermaltake นะครับก็คือจะดูดลมด้านหน้าด้วยพัดลม3ตัวแล้วก็ดูดด้านหลังออก1ตัวแล้วก็พัดลมชุดน้ำอีก2ตัวนะครับก็ช่วยให้การระบายความร้อนดีมากยิ่งขึ้นแล้วก็ปรับโหมดไฟต่างๆได้นะครับแล้วก็ด้านข้างจะเป็นสายโชว์เครื่องด้วยนะครับส่วนหน้าจอนะครับผมเป็นออปชั่นเสริมนะครับตัวนี้จะเป็นหน้าจอ27 นิ้ว 165 เฮิรตซ์นะครับแล้วก็สีสันภาพสวยงามมากๆเลยนะครับขายดีมากครับขายดีจนขาดตลาดเลยนะครับตัวนี้นะครับแล้วก็ในของจอแนวตั้งผมจะเป็นจอ Zowie นะครับจอ Zowie 144 เฮิรตซ์ประมาณนี้นะครับผมในส่วนของราคานะครับเดี๋ยวผมจะลงไว้ใต้คลิปแล้วกันนะครับ